เรื่องสยองสองบรรทัด สำหรับเรื่องเล่าในวันนี้ เราขอเสนอเรื่อง อะไรเอ่ยในมุมมืด หลังจากที่เรานั้น นั่งกินเบียร์
มา
ตำรวจอยู่ไส
สั่งอีห่านี่บ่ แม่งเอ้ย อยู่ไส คือบ่เปิดหยังคือบ่เปิดเสียงเขาว่าผิดซื่อเปิดเสียงแม่งเปิดเน็ต บ่มีเน็ตอยู่บ้านหมู่หาสี่สี่สิบบาท
เนี่ยอ๋อ ก็มาเข้าเรื่องต่อนะ เรื่องมีอยู่ว่า วันหนึ่ง ได้มีแท็กซี่คันหนึ่ง เขาเกิด ขับรถชนหญิงแก่ ซึ่งหญิงแก่คนนั้นก็ตายคาที่ และตำรวจก็ไม่สามารถสืบสวนคดี เขาก็พ้นผิดเขาก็หนีไปอยู่กรุงเทพ สิบปีต่อมา เขาก็กลับมาอยู่ที่เดิม เพราะว่าคดีได้เงียบไปแล้ว และในวันหนึ่ง
นี่บ่คนสิไปกรุงเทพแม่มึง จะว่าบ่ ไอ้เบล
<laughs>
คนสิไปกรุงเทพ
ก่อนสิไปกรุงเทพ แต่สุดท้ายก็ลืมคาว เฮ็ดจั่งใด
อื่นแม่งจมเหี้ยยังฟังก็ไปฟังเรื่องของมึงมึงซวยเองนั่น
บรรยากาศทุ่งนา มาเปิด
เพิ่นก็คงสิบอกหมู่ว่าเออจัดหนักแหน่สิไปแล้วว่าซั้นกินเหล้ากินเบียร์
จะ โอ้จะนักเบียร์
อืม เทื่อก็ไปกินเหล้าอีห่า
<laughs>
เปิดได้ทั้งหมด
เปิดบ่ได้บ่
เออเปิดได้
อ่า
แน่แม่งคือบ่ต้องไปกรุงเทพ เคอร์ฟิวเนาะอยู่เนาะเออบังเอิญแม่งดึกมันบ่จับบ่ได้ไปเนาะ
ก็
ไอ้ดีเดะ คนเราแบบว่าแม่งบ่หยังแน่นอนแบบไปซื่อซื่อก็ถูกตำรวจจับเอา ถูกตำรวจแบบว่ามันแบบมันหมั่นไส้อะ มึงบ่เข้าบ้านอะสี่ทุ่มนี่สามนาทีสี่ทุ่มอะ กูสิท่ามึงสิถูกจับบ่ท่าลุ้นเลย
เคอร์ฟิว
แม่นถูกตำรวจบ้านเจ้าของจับท่าเบิ่ง อีหลี ยามสิเป็นสิตายหมู่บ่ได้มาร้องนำ แล่นไปหาเขา
ความสุขก็เห็นแต่หมู่ละตอนมีความสุข
คิดเบิ่ง มื้อนั้นหมู่มันอยู่ตั้งบักหลายหนึ่งสิแล่นไปหาเขาเจ้าเขาด่าเอาเลยข้อย มึงบ่รู้อิหยังดอกเพิ่นว่าเดะเอ้า กูสิบ่รู้หยังแม่งมันจ่มให้กูฟังซุเทื่อว่าหมู่อันนั้นอันนี้หมู่ลืมอันนั้นนะ
<laughs>
เจ้าของสิเป็นสิตายเขาบ่เคยมาหา อิหยังเฮ็ดหยัง ถ่ายรูป
อัดคลิป อัดคลิปไปแจ้งตำรวจ เผื่อลุงข้างบ้านสิ
แม่งมื้อวันเสาร์
ลาออก
มื้อวันเสาร์ อัดแก๊สเรียบร้อยแล้วเขาเจ้ากลับมาห้าโมงนอนแม่งโรงงานเลย
โอ้ย
ถูกไล่ออก ค่างวดรถยังบ่จ่ายเดือนหนึ่งอยู่ ตายข้อย ฉันยังจะปกป้องทุกเอา ของใจที่อิดอ่อนเมื่อเปิดประตูเข้าไปแล้ว
ไปละ